สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับมิ้นเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานสาขาที่ สาม ถนนสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะลูกค้า วันนี้นะคะมีรถเข้ามาใหม่นะคะ มาอัปเดตให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ ของตัว Isuzu มิว เอ็กซ์ นะคะ วันนี้มีเข้ามาแล้วนะคะ คันนี้บอกเลยว่าได้ตัวท็อปสุดของรุ่นนะคะ เป็นรถที่เข้ามานะคะ กับเจ้าตัว Isuzu มิว เอ็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ตัว Ultimate โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะลูกค้า ราคาณตอนนี้นะคะ ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าใครสนใจนะคะ อยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ หรือว่าเดินทางเข้ามาชมรถหรือทดลองขับได้เลยนะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก นะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้ามีกุญแจสำรองมาให้ สอง ตัวนะคะ สองดอกนั่นเองนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะคะ ใครที่อยากได้รถสวยๆนะคะ เอาไว้ใช้งานนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นดีมาก ขับดีขับนุ่มนะคะ ไฟหน้า แอล อี ดี ให้เรียบร้อยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้า กระจังดีไซน์ด้านหน้านะคะ ลูกค้าเป็นตัวใหม่โฉมใหม่นะคะ ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ย ด้านบนจะเป็นสีเทานะคะ เมทัลลิกตัดกับตัวโลโก้ของตัวโครเมียมนะคะ แล้วก็ในส่วนของอ่ากระจังด้านหน้าได้เป็น สาม ชั้นแบบนี้นะคะ ดีไซน์มาเฉพาะรุ่นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรถนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราเก็บงานเพิ่มเติม เซ็นเซอร์ด้านหน้ามี สี่ จุดด้วยกันนะคะ ลูกค้าเซ็นเซอร์กะระยะมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราเก็บงานเพิ่มเติมให้ใหม่นะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ลูกค้าได้เป็นขอบ สิบแปด นะคะ มากับตัวรถเช่นเดียวกัน กระจกปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ ใครที่อยากได้รถสวยๆนะคะ สภาพดีๆนะคะ ลูกค้าวันนี้มีอัปเดตให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ ในส่วนของ อ่าบันไดด้านข้างนะคะ ซ้ายขวานะคะ ได้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างเนี่ย ก็จะเป็นในลักษณะเหมือนประมาณเป็นโครเมียมนั่นเองนะคะ ด้านบนมีราวหลังคานะคะ สามารถที่จะรองรับน้ำหนักได้นะคะ ห้าสิบ กิโลขึ้นไป ในส่วนของกระจกนะคะ ลูกค้าปรับไฟฟ้าอยู่แล้วนะคะ มาพร้อมกับสัญญาณนะคะ เตือนด้านข้างนะคะ เตือนมุมอับ ส่วนภายในนะคะ ลูกค้าภายในสวยมาก ภายในได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ ลูกค้าเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็ในส่วนของอ่ะ เบาะนะคะ เดินได้ตะเข็บด้วยสีเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ โลโก้ของตัว Coolmax นั่นเองนะคะ ใครสนใจต้องรีบนะคะ ลูกค้าที่สำคัญคันนี้จอดให้บริการไม่นานแน่นอนนะคะ เป็นรถที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่เข้ามานะคะ ที่อยู่ที่เพชรยนต์ตอนนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ ต้องรีบ อ่า ในส่วนของเบาะนะคะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว body หรือว่าโครงสร้างของตัวรถนะคะ ด้านข้างนะคะ สวยมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรอยน็อตรอยเม็ดอาร์ตนะคะ ด้านหลังนะคะ ดีไซน์ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นในสีของโครเมียมนั่นเองนะคะ ในส่วนของ แอร์แบ็กด้านหน้านะคะ มีให้เจ็ดใบนะคะ หน้าจอกล้องถอยหลังครบนะคะ ลูกค้าที่สำคัญตัวนี้นะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction อยู่แล้วนะคะ แล้วก็พวงมาลัยออโต้นะคะ ออโต้เบรกโฮอ่ะขอโทษค่ะ เกียร์ออโต้แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าออโต้มาให้นะคะ ใครสนใจนะคะ กับราคาที่ ถือได้ว่าหายจากป้ายแดงไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ในส่วนด้านหลังเช่นเดียวกันนะคะ ด้านหลังเนี่ยคือโล่งโปร่งสบายนะคะ ลูกค้านี่คือรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ รอปรับสภาพนะคะ ลูกค้ายังไม่ได้ทำการปรับสภาพแต่อย่างใดนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ เดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าสภาพคือใหม่มากนะคะ เก็บงานให้เพิ่มเติมนี่ถือว่าได้รถใหม่เลยนะคะ เนื่องจากว่าคันนี้นะ ใครที่กำลังมองหา หรืออยากได้อยู่นะคะ ลูกค้า ตอนนี้ทางเพชรยนต์นะคะนำเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ให้ลูกค้าได้ดูรถนะคะที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะ แล้วก็เจ้าตัว มิวเอ็กซ์ เนี่ยเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีนะคะ ลูกค้ามาดูในส่วนของด้านท้ายบ้างนะคะ แน่นอนนะคะว่าในส่วนของด้านท้ายไฟ Full แอล อี ดี นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ สี่ จุดด้วยกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนเป็นครีบฉลามแบบ shark fin นะคะ แล้วก็ไฟเบรก ด้านบนตรงสปอยเลอร์นะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้า เป็น แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะราวหลังคาด้านบนนะคะ แล้วก็ในส่วนของกล้องถอยหลังนะคะ ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ เซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดนะคะ ด้านท้ายเปิดท้ายด้วยไฟฟ้า อันนี้สามารถเปิดได้ที่ รีโมทนะคะ หรือว่าลูกค้าสามารถเปิดได้ที่ด้านหลังได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้าง body ตัวรถนะคะ กว้างมากนี่นะคะ สภาพรถสวยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของที่ลากจูงนะคะ แล้วก็มียางอะไหล่มาให้ครบนะคะ คันนี้มาดูด้านในหน่อย นี่สวยนะคะ ลูกค้า ใครหาอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ด้านท้ายเปิดไฟฟ้าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไฟท้ายด้านหลังนะคะ หรือว่าเป็นที่วางของนะคะ ลูกค้าครบเซ็ตเช่นเดียวกัน สวยงามครบถ้วนนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่อยากได้คันนี้นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ เพชรยนต์นะคะ รับประกันโครงสร้างของตัวรถนะคะ มีการตรวจสอบโครงสร้างให้อยู่แล้วนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ มีใบเซอร์การันตีให้ลูกค้านะคะ ทุกคันเลยนะคะ คันนี้นะคะ เครดิตดีลูกค้าสามารถจัดฟรีดาวน์ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าอยากเดินทางเข้ามาชมรถก่อนได้เลย คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามานะคะ ทะเบียนที่ลูกค้าเห็นนะคะ หกเก้ เจ็ดสอง นะคะ รอปรับสภาพนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้รับการปรับสภาพแต่อย่างใด ให้ลูกค้าได้เห็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะณตอนนี้นะคะ ใครหาอยู่นะคะ ติดต่อหามินได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก ได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามหรือ add ไลน์เพิ่มเติมนะคะ สามารถที่จะนัดหมายนะคะ หรือ add ไลน์ดูข้อมูลรถ rate ผ่อน หรือดูรถหลังที่เก็บงานเรียบร้อยได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวฝากลูกค้านะคะ กดติดตามช่องรถมือสอง by มินเพชรยนต์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะคะที่พาลูกค้าให้ดูนะคะว่ารถที่เข้ามานะคะของที่เพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะบอกเลยว่าคันนี้นะคะ เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆรอเก็บงาน เดี๋ยวเก็บงานเก็บงานเสร็จเรียบร้อยมินมาถ่ายรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ติดจองก่อน แต่ถ้าใครอยากจองอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ให้ ส่งฟรีรถสไลด์ให้นะคะคันนี้เดี๋ยวเราเก็บงานเพิ่มเติมนะคะ มินส่งรายละเอียดให้ดู อัพคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ